หวัดดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายก็พามาเพชรบุรีเนาะ มาเก็บเห็ดพี่น้อง เขาว่าเห็ดออก เขาซาว่าเห็ดออก แต่มาโคกก็แห้งแห้งดอกมาเบิ่งนำยายเด้อ โคกแห้งโคโหลอยู่ แต่ว่ายายก็ได้เห็นอยู่เห็ดตะไคร้หน่อยดอกหนึ่ง พี่น้องจ้า ดอกงามอยู่ดิ นี่จ้า ฮ้องเอาขวัญแล้ว ปลาแห้งๆ พ้อดอกหนึ่งก็ดีใจพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อมกำลังเกิดพี่น้องจ้ะ นี่อีกจีหนึ่งน้อยๆ ไว้เพิ่นใหญ่เนาะ มันเก็บไปกัน <laughs> แม่นยายบ่ได้มากับผู้อื่นมาเอาคือเก่าล่ะจ้ะ เอายายอยู่ไกลเนาะ มาฮอดกับค่ำแล้วช่วงนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้วจ้ะ ยายออกมาจากพุ่นกับบ่ายสองเนาะ ไปไปเบิ่งมองไม้ต่อจ้า นี่ก็อีกจีหนึ่งพี่น้องจ้า อยู่ฝั่งพุ่นจีหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้จีหนึ่งนี่เป็นเห็ดขาวดินเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเห็ดตะไคร้คือวังหันเด้อ เห็ดขาวดิน กำลังจีงามๆ นี่สองดอกพี่น้องจ้า แต่ดอกนี่ขึ้นลาแล้ว เฒ่าแห้งแล้วบ่เอาเนาะพี่น้อง แต่ดอกนี่เอาได้อยู่จ้า มันอึดเนาะ ยายก็สิเอาไปแกงคือเก่านะพี่น้องจ้า โดนๆเห็นดอกหนึ่ง
บ่ได้จังว่าถือ
โอ้ <laughs> หมดกระยากพี่น้องจ้า
กิน หมดแล้ว
โอ้
โอ้ยพูดอ่ะ
เปื่อยคักเปื่อยเบิดแล้ว มันออกได้เหิงแล้วนี่เนาะ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งเด้อจ้ะเด้อ
โอ้ดอกงอนแล้วสิ
โอ้ งามงาม บ้านยายเอิ้นเห็ดผึ้งแกละงองเด้อ เห็ดผึ้งข้ามหน่อย
ดอกงอน
เห็ดผึ้งสะละงอง เห็ดผึ้งข้ามหน่อย โอ้ย ขึ้นชื่อว่าเห็ดผึ้งก็กินแซ่บเบิดแล้วพี่น้องจ้า
มันก็กินเบิด
ยายพ้อละจ้ะพี่น้องจ้า ไข่เห็ดละโงกสองไข่ บ่ทันเพิ่นเนาะ เพิ่นมาก้านเอาเบิด โอ้ ก็ถือว่าได้เนาะจ้ะ เห็ดละโงก จักเห็ดละโงกหยังเด้อพี่น้อง บ่ได้พาเบิ่ง <laughs> จ้า ได้สองไข่ก็ดีใจพี่น้องจ้ะ เห็ดละโงกขาวเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยหอม ไปต่อจ้า เห็ดผึ้งขมจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้งอัน ถ้ามันอยู่ในโคกก็เอิ้นเห็ดผึ้งหวายเนาะ ถ้ามันอยู่อันในป่ายูคาก็เอิ้นเห็ดผึ้งยูคา <laughs> แซ่บคือเก่าจ้า ได้ส่ำนี้ก็ดีใจ เบิ่งนำยายอีกจ้านี่นี่นี่ เห็นปะ เห็นปะคะพี่น้องคะ เห็นปะ กำลังเกิดกำลังเกิด โอ้เสือเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะป้าดเอาปิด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  โอ้ เอา ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องจ้าเห็นนำยายบ่ <laughs> อีกกระดอกหนึ่งจ้ะ นี่จะโอ้เห็นน้อยๆก็ดีใจเด้อ ผมบ่ได้เก็บโอ้ ได้เก็บเห็ดโดนแล้ว ดอกน้อยๆหลายหลาย ไว้ก่อน ให้ผู้เพิ่นมาเอาน้ำหลังเอาเนาะ รอบนี้ก็คือสิได้มาอีกบ่บู้ยายก็ได้ อยู่ไกลซะเหลือเกิน จ้ะ โอ้งามงามงาม ไปต่อจ้า เจออีกแล้วพี่น้องจ้า ละโงกขาวเห็นบ่ <laughs> นั่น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 หากว่ามันสิได้กินอยู่มีอันเดียวบ่หลวง
ไม่เห็นเลย ไม่ใช่กำลังมีเสือมัน
อืม แล้วพอกับตอนสายเนาะ หมูมันเขาจะเอาไปเบิดแล้ว เขาก็สิเอาแต่ตัวเทิงมันนี่แหละเนาะปอกขาว่าเอาไปดอกเอาไว้เป็นเสื้ออยู่นี่แหละ เพราะว่าอย่างที่ขี้ดินเข่าล่างเนี้ยพี่น้องจ้า ไปต่อจ้า จักเฮ็ดอย่างพี่น้องจ้า ยายว่ากินบ่ได้หรอกเนาะ ไปต่อจ้า อันนี้ต้นเป้งเด้อจ้ะเด้อ ใส่แกงกินแซ่บแซ่บคือยอดบักพร้าวนะจ้ะ แต่บ่มีกำลังที่จะฟันหรอกเนาะเบิ่งมีดนะ <laughs> ต้องใช้มีดอิโต้ <laughs> มากระทีมงานเด้อจ้ะพูนผู้หนึ่งอยู่กับไก่พุ่นเสียเสียเหลืองๆพุ่น เห็นปะ มันก็บ่ค่อยเห็นเด้อเนาะ มุมมิบมุมมิบอยู่ <laughs> อีกสองคนชักไปทางใด อันใดเน่า เฮ็ดบ่ โอ้เสียดายเด้เนาะออกลายมือแล้วคือ ห่างๆเด้อพี่น้องจ๋าอึดๆดอก สิพ่อแกงบ่น้อ นี่กระดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อโอ้ยแต่ว่าเป็นเห็ดเผิง อยู่ค่ะ สองดอกตัวนี้มันเป็นแฝด <laughs> ดอกแฝดดอกแฝด
นี่มันออกจุ่มเดียว
ดีได้ใส่กระตาหลายอันแล้วจ้า สิได้แกงอยู่ดอกตี้เนาะ นี่ซองจีจ้าซองจูมันซองจี <laughs> เอ้ย กันเอ้า กกไม้ก็ได้เนาะเฮ้ย นี่จ้านี่จ้า
ที่นี่ก็เท่าเบิดเลย
งามอยู่พี่น้องจ้านี่เนาะเออ
เน่าเบิดเลย
ตกขอบ <laughs> ถ่ายกล้องก็ตกขอบแต่พื้แต่พื้เว้ย มาบ่ทันจ้ะพี่น้องจ๋าเน่าหมดเลยนะ เห็นปะ เถ่าเบิด โอ้ย ได้เนาะ พี่น้องเห็นน้ำยายบ่ พี่น้องว่าเฮ็ดหยังนี่เบิ่งเคิงอยู่นี่ ยายขอเบิ่งก่อนเด้อโอ้เฮ็ดเผิ่งโขม พากระดอกใหญ่แท้เถ่าเลยเนาะ เถ่าแห้งโพดยายบ่เอาดอกจ้ะ ไว้เพิ่นเป็นเสื้ออยู่นี่แหล้วเนาะ เถ่าเถ่าเถ่าโอ้ มีดอกเดียวแต่ก็บ่ออกดอกเดียวเด้ ไปต่อจ้า เถ่าเบิดพี่น้องจ้ามึงดูนี่หมู่เดียวกับตัวนั้นเมื่อกี้นี่น่ะนะ โอ้ยอย่ามาสายพวกเนาะ ได้ดอกเดียวดอกนี้ได้อยู่จ้ะ
กินก็บ่ออกออกแค่ที่เดียว
ดอกนี้ได้อยู่ ยังอ่อนอยู่ดอกนี้อ่ะ ดีก็ยังได้ดอกหนึ่งอยู่ไปต่อจ้ะ อันนี้พี่น้องมาเฮ็ดหยังจ้ะ มันกินได้บ่ฮึ เฮ็ดแบบนี้ยายบ่ฮู้จักเด้อจ้ะเด้อหลายเด้ คุณเห็นบ่ขาวเบ้อเร่อเพร่ออยู่ เออ เฮ็ดกินบ่ได้เนาะ นี่อีกดอกหนึงพี่น้องจ๋าสิได้บ่นี่โอ้แข็งอยู่ได้อยู่จ้ะ ห่างแห้งเด้อพี่น้องจ้ะ โอ้อีกดอกหนึ่งแต่ว่าขึ้นล่าแล้วพี่น้องยายเคลียร์ขึ้นเมื่อกี้นี่แหละแล้วยังไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อืมยุงก็หลาย เฮ็ดน้ำหมากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำหมาก <laughs> เฮ็ดน้ำหมากหน่อย เมื่อฮอดเฮือนสิกินได้บ่บุนี่หมุนเบิดบ่จัก นี่เฮ็ดบดดินเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้คือมีน้อยแถวบุนี่เนาะ ไม่อยากกินไปแล้วครึ่งนึงบุเอาคือเก่ามันอึดเนาะ โอ้นี่เด้อันหนึ่ง สิมีน้ำนมแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ กินได้เฮ็ดอันนี้ อืม น้อยๆก็เอาคือเก่าเนาะอึด <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้องจ้ะ อืมดอกนี้ไข่แน่จุ่มๆอยู่ โอ้ วางหันตีมีแต่อันเฒ่าๆเปื่อยๆเบิด โอ้ย ย่างเหิงเติบบ่ได้พี่น้องจ้ะเป็นชั่วโมงอะดิบ่ได้เฮ็ดเบิ่งดูได้ซ้ำนี่นึง ได้ซ้ำนี่นึงสิพ่อแกงบ่มื้อนี้ห่างคักคัก หาต่อน้ำยายจ้ะเพื่อได้พ่อแกง <laughs> อีกไข่หนึ่งพี่น้องจ้ะ ดูหลวงพ่อเธอหนึ่งก็ดีใจเนาะโอ้ย นั่นขาดเครื่องเบิดจักเมียงกินเบิด หอมเฮ็ดละโงกขาว <laughs> เถ่าพี่น้องเอ้ยยายเคลียร์ไว้บางกินนี่แหละ เถ่าแห้งพอตัวนี้ว่าเอาเนาะเหี่ยวมันแดด เหี่ยวคักคัก นี่ก็ไข่แน่อยู่ ดอกน้อย ดอกน้อยก็สิได้เก็บเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่มี อืม ที่เหลือกระเถ่าเบิด อืม นี่จ้ะ เห็นน้ำยายบ่ เห็นหยกเนาะ <laughs> เออ นี่ขาวดิน กลุ่มหนึ่ง ที่ดอกหนึ่งนี่ <coughs> เห็นยายบ่คะ อืม โอ้เหี่ยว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  เหี่ยวแห้งพี่น้องเอ้ย เหี่ยวก็เอาคือเก่าแล้วเนาะ ฝนบ่ตกนะ ฝนตกต่อเนื่องมันสิออกคักอยู่เฮ็ดนี่ มันฝนบ่ตกก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ดอกนี่ข้อขาดพี่น้องเอ้ย เตะข้อขาด <laughs> ดีจังบ่เหยียบมุน เออ สองดอกนั่นเหี่ยวแห้งโพดเบา ไปไปต่อจ้า เฮ็ดบดดินจ้ะพี่น้องจ้า หาหมูกันอีกก่อน ดอกเดียวเนี้ย แกงแซ่บได้พี่น้องเฮ็ดอันนี้ หวาน ต่อจ้า นี่พี่น้องจ้า เฮ็ดบดดินอีกกลุ่มหนึ่ง ดอกน้อยๆยายก็เอาดอก สิเป็นน้ำนมแบบนี้ได้อจ้ะเด้อ เป็นยางเป็นน้ำนม เอ้าตกขอบ ยายก็ได้เนาะ นี่จ้ะ เป็นลักษณะนี้จ้ะใต้ท้องก็เป็นจิบกีบจังซี่นะจ้ะ ข้างเทิงก็เป็นหนาแบบนี้นะจ้ะ ไปต่อจ้า โอ้แดดแดดแห้งพี่น้องจ้ะ พี่น้องเห็นน้ำยายบ่ยายว่ามันเห็ดเออเห็ด เด้เห็ดดินเห็ดขาวดิน ดอกงามอยู่จ้ะ โอ้ใครแน่อยู่ตัวนี้ ไปต่อ <laughs> ยายว่ามันดอกเห็ด เบิ่งน้ำยายด้วยพี่น้องแมนบ่ อันเด้โอ้แมนอยู่
นั่นดิ
<laughs> ว่ามันเฒ่าปะโทษหรอบ่เนาะบาดนี่
อืม
โอ้ เอาคือเก่าล่ะเนาะเหี่ยว <laughs> เมื่อหอดบ้านจักสิล้างได้บ่ล้างได้ <laughs> นี่นี่อีกสองสองขีพี่น้องจ้ะ เออ
อืม
อืม
สอง
อืมกระจังสีใครอยู่เนาะงามอยู่นี่ งามอยู่จ้า เออ ออกห่างนะปู้เนาะ ปู้ดอกหนึ่ง พยายามเคลียร์ไว้ โอ้ยตายตายตายเท่าที่เบิดแล้วพี่น้องจ้าเอามาบ่ทันละ เจอกันเมื่อสายไปบ่ได้แล้วนี่ขึ้นล่าแล้ว
ได้ละผู้เกียร์
เอาดอกนี้ ได้ดอกเดียว มึงดู หนึ่งสองสามสี่ห้าดอกได้ดอกเดียว อืม ไปต่อจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง โดนไม้ตะพดแตกไปแล้ว
โอ้สิตีนโอ้บ่แม่น
หินตัวหัน <laughs> ก็ได้ประมาณนี้แต่พี่น้องจ๋าขึ้นมาถึงเขาเนาะ <laughs> เอาเก็บอยู่ล่างก็จะได้วางแกงหนึงละ ตอนนี้ก็ย้ายโคกมาถึงเขาเนาะ จักสิได้ซ้ำใดไปต่อจ้า อันนี้ก็เฮ็ดบดดินเด้อจ้ากินได้อยู่ <laughs> มันมันแรงเนาะมันเลยเป็นแบบนี้เนาะ หาเบิ่งหมู่เพิ่น โอ้ขึ้นล่าหมดพี่น้องเอ้ย ได้บ่น้อ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ข้าวแห้งขึ้นล่าแล้ว มีอีกดอกหนึงพี่น้องจ้า
นี่คือดอกใหญ่แท้นี่
เหมือนกับว่าแดดแห้งโพดโอ้ตาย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 
คือดอกเฮ็ดอันนี้ ขาวๆ
เสียงอาจสิดังเลยเด้อ
เออคือได้ไปตองเนาะ
ห้องใส่กล้อง <laughs> เดี๋ยวมุนเบิดเลย
คือสวย
<laughs> กิ่งไปกิ่งมาอยู่โอ้ย
นี่เห็ดขาว
ไปเบิ่งดู
นี่เด้เด้เห็ดไข่
โอ้ พ่อใหญ่ก็ได้เห็ดตะไคร้ดอกงามแต่ว่าไข่กุบลุอยู่
เห็ดไข่
โถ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 
โอ้นี่ก็ตื่นตีนอยู่นี่เนี่ย
เออโอ้ ว่าว่า
โอ้เอาไข่เฮ็ดละโงก
ไข่เห็ดละโงกตอน
ว่าเป็นยางก็คือไข่เฮ็ดละโงก
นี่ดอกหนึ่งจ้าเห็ดดินโอ้แต่ว่าได้เลยพี่น้องจ้าเมื่อฮอดเฮือนก็สิเอาบ่ได้นี่ ไว้นี่ละ ตายแห้งเหี่ยวเบิด โอ้ไข่เห็ดละโงกตัวนี้สองไข่เปราะแปะนี่ เออ
นี่ดอกนึงเฮ็ดดิน
เห็ดอันบดดินจ้ะ เออคือดอกน้อยอย่างนี้เห็ดละโงกขาวก็ได้ อืม
ลูก
อืมแดดแห้งพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกขาวโพ่นขี้หินแห่เนาะ นี่จ้ะ สองไข่หนึ่งหมูมันเพิ่นเอาไปแล้วบ่ฮะ อยู่เป็นแปดเนาะเฮ็ดอันนี้ออกเนาะ เออ ไปต่อจ้า โอ้ หนึ่งดอกหนึ่งพี่ดอกจ้า เออเฮ็ดขาวดินส่วนมากสิเถาหมดแล้วเนาะมันก็เลยบ่ได้เนาะ ถ้าแข็งๆสิยายก็เอาอยู่จ้ะ เฮ็ดขาวแป้ง
ทีหลัง
พ่อหันบ่มีอัน แข็งๆเด้อพี่น้องมีแต่เละตุ้มเปะ เอาได้บ่เนาะพี่น้องจ้ะโอ้ยอ่อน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 
โอ้ดอก อ่า
อืม เออ นี่ได้อยู่ตัวนี้ใครแน่
ทีหลังจริงนะ
อืม เฮ็ดหน้าแลหน้ามองขันออกเด้อพี่น้องจ้ะ โอ้ ยากพอน้ำยากอย่าวินเด้อพี่น้องเด้ออย่าแกล้งกล้องแห้ง โอ้ยญาติเอาก็ขี้กระกือยายขอซะเด้อขี้กือเอ้ยนะนอนกดลงหงอมอยู่ มันอึดเนาะ ญาติกันกิน <laughs>
หาเรื่องไหน
มีดอกหนึ่งพี่น้องจ๋าจักสิได้บ่ได้
หาที่ ที่หมองเก้าบ่ อย่าหามึงเราพูดเรื่อง
โอ้ยเฒ่าแล้ว เจอกันเมื่อสายไปนะ
เพื่อน ย่างไปที่ยังได้อยู่
เธอก็ชะแลฉันก็ชราเนาะจังพ่อกัน <laughs> เบื่อยเบิดพี่น้องจ๋าบ้างนะ
ตัวเดี๋ยวว่าเปล่อยตัวนี้
โอ้เฮ็ดบดดินกระเถาเมิด โอ้นี่กระดอกนี่กระเถานี่ เถาแข็งบ่นอ อืมแข็งอยู่จ้ะ
ยังเหรอยางไปเฮ็ด
เออ
ยางไปเฮ็ด
แข็งอยู่แข็งอยู่ อ้าวสิได้ย่างหาน้ำกันกระยายเด้อบัดนี้เด้อโอ้นี่ดอกหนึ่ง ตั้งเพอเลยอยู่นี่โอ้
อืมอืม
เออใครอยู่ตัวนี้
อืม
เออ โอ้ เบิ่งพี่นี่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยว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  นี่จ้าจีหนึ่ง เออตะโมะอยู่
ตัวเอียงวะ
เอองามอยู่
มึง
อืม
ยังอ่ะ
อืม
โบ๊ะ โอ้ เดี๋ยวโอ้อย่าแม่นี่เนาะ
อืม
มันยางควบควบมาบ่ได้เบิ่ง
ดอกแบบนี้ยายเก่าแล้วพี่น้องจ๋ามันอืดแห้ง รถเนาะ บ่มี <laughs> แกง เล่มแกงโอ้ คือบ่ปคือประเทศนอกประเทศหน้าเพิ่นเนี่ยเนาะ ฟังประเทศนอกเขาเจ้าอัน ผลึกเลยเฮ็ดเนาะ บ้านเฮาคืออึดคักถึง มันเป็นโคกแห้งแล้งบ่มันขึ้นลาบ่ได้พี่น้องจ๋า เฮ็ดบดดินหมู่นี่ก็ได้หลายดอกเติบอยู่ โอ้แดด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 ช่องกล้องก็สิเหลื่อมแน่เด้อจ้ะเด้อ ไปต่อจ้า นี่ก็ ดอกหนึ่งได้ดุมๆสิใครอยู่ได้เนาะเฮ็ดบดดินก็ได้งามอยู่ โอ้นี่หลายดอกอยู่จ้ะ นี่ โอ้หมู่นี่หมู่ใหญ่อยู่เด้พี่น้องจ๋าแต่ว่าหักกันอยากเฒ่าส่วนหลาย ตกขอบบ่บ่ยายก็ได้ตาแนมหาแต่เฮ็ด ลุกกล้องเบิด <laughs> โอ้ยเฒ่าจนเปียเลยพี่น้องเอ้ยนอนก็กินเบิดโอ้ยสามดอกบ่ได้จักดอกจ้าเสียดายเนาะเฮ็ดหนางัวพี่น้องจ้าเฒ่าค่อนข้างเฒ่าแล้วเนาะออกแต่เหิงแล้วเอาบ่ได้มาสองดอกน้อยๆพี่น้องจ้าโอ้ยได้บ่นี่เปื่อยหมดแล้วได้ดอกเดียว
ตีนเปื่อย
เปื่อยก็บ่เอามันแล้วเอาตัวมันเอาได้เนี่ยแต่สิมีแต่เห็ดขาวดินนี่เด้อพี่น้องจ้ะเอ้ย
เราถึง
เกิดเฮิงแล้วเถาแห้งบ่ตัวนี้โอ้ยเอาได้บ่เด้ได้อยู่จ้ะแข็งอยู่
พอก็กระดิ่ง
ได้บ่นี่พี่น้องจ้ามันก็เฒ่าแท้เอออันตัวน้อยได้อยู่นี่โอ้เป็นลาปะเอาบ่เอาบ่ค่อยเป็นเสื้อปีหน้าซะให้กะสิเอาแต่ตัวนี้เอาเอาตกตกขอบ
ทำเข้ากระดิ่ง
<laughs> แล้วเก็บอยู่ผู้เดียวเอออึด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 แห้งเด้อเฮ็ดเด้อเด้อโอ้ยมุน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  <laughs> อันนี้ได้บ่ฮะฮะหมูเหยียบแล้ววะนี่แข็งอยู่ตัวนี้หันยายปิ่นมาลังงางเมื่อกี้พี่น้องจ๋าเคลียร์สรุปคลิปแล้วพี่จ๋าพี่น้องจ๋าได้ลงมาฮอดรถแล้วเนาะจ้ะก็สิอวยเมื่อระบาดนี่สวยแล้วกำลังสิบโมงตอนนี้สิบโมงเช้าอืมสรุปเฮ็ดที่ได้กันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้านี่แหละพอได้แกงอยู่จ้าอันนี้พยายามเราเก็บมาเด้อมันเถ่าโพดยายเลยเก็บถิ่มเนาะเฮ็ดเผิ่งขม <laughs> โอเคพบกับคลิปใหม่จ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ยายเด้อจ้าเด้อแทนแทนมีเสียงเพลงเสียงล่ำไปนำ <laughs> ภูกระทิงเด้อจ้าเด้อยายมาภูกระทิงเด้อ